สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะแล้วก็มาพบกันอีกวันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ครึ้มแต่เช้าเลยนะคะก็พยายามนะคะพยายามลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องตลอดนะคะขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมนะคะหากท่านที่อยากได้สินค้าของวรดานะคะเป็นผ้าซิ่นนะคะผ้าซิ่นอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นสีตะโกนะคะสีตะโกที่วรดาลงคลิปไปแล้วว่างนะคะที่ห้อยๆอย่างนี้ว่างนะคะวรดาจัดโปรแค่ผืนละ700นะคะตอนนี้อันนี้เป็น เข็นมือนะคะเข็นมือวรดาก็จัดโปรเพียง500นะคะหากท่านใดสนใจอยากได้ก็ทักมานะคะสินค้าของเรามี EP ให้ท่านทุกๆอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอยากได้อันไหนชัดเจนต้องดู EP แล้วก็โทรหาวรดาจากเบอร์โทร 0985142596 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะทักทายกันมาได้นะคะทุกๆคนค่ะโอเควันนี้วรดาจะสตาร์ทเป็นผ้าพันคอกึ่งคลุมไหล่และพันคอใหญ่และคลุมไหล่ใหญ่นะคะจะยกให้ท่านงามๆเลยอากาศเย็นๆใกล้ปีใหม่แล้วเราสามารถเอาไปฝากไปต้อน เพื่อนได้ฝากต้อนที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศได้นะคะเป็นสินค้าของคนไทยเราผลิตแน่นอนนะคะหากท่านใดอยากได้เยอะๆหรืออะไรทุกอย่างก็พูดคุยหลังไมค์คือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะแล้วจะสตาร์ทให้อย่างราคาถูกๆเลยนะคะเป็นผ้า มัดย้อมคามแท้สกลนครแต่มีสีสันสวยงามมากนะคะวันนี้วรดาจะมาจัดโปรให้ท่านเพียงผืนละ200 บาทยกให้ท่านเลยนะคะ อันนี้เป็นมัดย้อมคามสวยมากเลยนะคะจากราคา350เรายกให้ท่านเพียง200 บาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากเอาไปฝากไปต้อนเป็นของฝากของ ขวัญได้เลยนะคะ เราเป็นของฝากของขวัญได้แน่นอนเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายชัดเจนวรดายกให้ท่าน number 1นะคะ แต่มีเยอะนะคะท่านอยากได้หลายๆผืนก็มีแต่วรดาจะโชว์พอเป็นสังเกตเท่านั้นเองนะคะว่าท่านอยากได้กี่ผืนกี่ผืนวรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกรอบหลังนะคะอันนี้ number 1นะคะเป็นผ้ามัดย้อมคามแท้สกลนครพันคอกึ่งคลุมไหล่ใส่สบายสวยค่ะรุ่นนี้ให้ท่านเพียง200 บาทนะคะเราไม่ต้องทำเยอะนะคะเราแค่ตัวนี้ก็สวยแล้วนะคะนี่ค่ะโค้งอย่างเงี้ยก็สวยแล้วนะคะเป็นผ้าคามของสกลนครนะคะให้ท่าน200 บาทนะคะโอเคมาพื้นที่2นี้นะคะพื้นที่2นี้ก็เป็นราคาเดียวไม่ใช่ค่ะคนละลายนะคะขอให้ท่านดูท่านชมนี่ค่ะลายนี้งามลายหัวใจแตกแยกนะคะแตกแยก4ห้องหัวใจ นะคะอันนี้นะคะ4ห้องหัวใจนะคะเราพิเศษให้200 บาทค่ะหาที่ไหนไม่ได้นะคะบางคนขาย350ไม่ลดนะคะแต่วรดาขายพออยู่ได้วรดาขายของด้วยความจริงใจอยู่เอาที่พออยู่ได้นะคะให้พ่อแม่พี่น้องรักและคิดถึงตลอดนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอสินค้าถูกๆอีกแล้วนะคะรุ่นนี้มีหลายนะคะแต่วรดาจะยกให้ท่านเพียง2 number นี้นะคะโอเคเราจะยกเป็นสีส้มและสีชมพูบานเย็นให้ท่านด้วยนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีหลายลายนะคะ แต่วรดาจะยกให้ท่านดูประมาณนี้นะคะ อันนี้สีบานเย็นนะคะ สีบานเย็นสีชมพูให้พิเศษเลยนะคะ200 บาทเช่นกัน วันนี้เรามาแบ่งปันท่านสุดๆ เรามาแบ่งกันท่านพิเศษเลยนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ ทุกอย่างมีแท้แน่นอน เราเอามาขายนะคะ เราไม่ได้เอามาเพื่อว่า ยกแล้วไม่มีสินค้ามีค่ะ มีแน่นอน ท่านอยากได้ผืนไหนทักทายมา อันนี้200 บาทนะคะ จัดโปรให้เลย200 บาท ซื้อฝากซื้อต้อน หรือไม่มีใครฝากก็ฝากตัวเองนะคะ เป็นของขวัญสำหรับตัวเองได้นะคะ อันนี้สีส้มนะคะ สีส้มนี่เราก็มาพิเศษให้นะคะ สีส้มนี่สวยงามมากสุดๆนะ หอมหอมสีไม่ตกไม่ลอกไม่ร่วงเลยนะคะ อันนี้เป็นสินค้าใหม่นะคะ วรดาไม่ได้เคยไปผ่านใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะสินค้าของวรดาขายด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์นะคะ วรดาขายของตรงหน้าปกไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะคะ ยกให้ท่านเป็น number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลย หากท่านใดอยากได้สินค้าที่ตรงหน้าปกขายชัวร์ๆชัดๆเจนๆก็คือวรดาผ้าครามสกลนครนะคะ โอเค วรดาจะมาต่อด้วยผ้าตัวนี้นะคะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้า ขาวนะคะ เป็นผ้าขาวแม่ชีนะคะ แต่เอาไปทำแบบนี้นะคะ สีไม่ตกไม่ลอกไม่ร่วงนะคะ นี่ค่ะสวย ถ้าเราอยากใส่ผืนเดียวก็ใช้อย่างนี้เห็นไหมคะ ด้านหนึ่งเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้จริงๆขาย 420 บาทนะคะ วรดามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ จัดสุดๆเลยนะคะ ช่วงนี้จัดสุดๆจริงๆนะคะ เพื่อให้ท่านได้ไปใช้ปีใหม่ 320 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เอากำไรเพียง 20 บาท วรดาพิเศษเลย 320 บาทนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ สุดๆ 320 บาทนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ 320 บาทนะคะ สวยค่ะผ้าของเราสีจริง สีแท้แน่นอนไม่โกหก ไม่พูดปดนะคะ พูดแต่ความจริงเท่านั้น 320 บาทนะคะ โอเค แล้วเรามาผืนนี้ก็สวยนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ สวย สีตองอ่อนงามมากนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจรีบมาเลย วันนี้เรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆนะคะ เพียง 320 จาก 499 นะคะ ให้ 320 นะคะ สวยค่ะ ผ้านิ่มเป็นผ้าสีตะกอนะคะ สีไม่ตกไม่ร่วงไม่ลอกนะคะ สีไม่ตกไม่ร่วงไม่ลอกนะคะ เราก็พิเศษให้ท่านจริงๆค่ะ 320 บาทนะคะ โอเคนะคะ เนื้อผ้าเป็นเนื้อลายลูกแก้วสีตะกอนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ สีนี้ก็สวยงามมากนะคะ วรดาก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 320 บาท ด้านในก็ขาวนะคะ เห็นไหมคะ สวยแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะ 320 บาทนะคะ 320 บาท อันนี้ number 7นะคะ number 7 วรดาให้พ่อแม่พิเศษเลยสินค้าตรงหน้าปกไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าวรดาจะโกหกนะคะ วรดาเป็นคนค้าขายด้วยความจริงใจนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ แต่ตัวนี้ที่ยกไปจะมีลายละผืน แต่ตัวนี้จะมี2ผืนนะคะ เพราะสีฟ้า นี่งามมากค่ะ ให้ไปเลย320สีฟ้าสวยงามแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ เนื้อแท้เนื้องามเนื้อดีนะคะ เราก็แบ่งปันท่านสุดๆนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ เรายกให้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปวรดาจะยกภาพลายหมี่หายากมากน้อยๆอย่างนี้ สินค้าคุณภาพนะคะ แทบจะทำไม่ได้เพราะฟิล์มน้อยจะหักทิ้งไปหมดราคาตัวนี้จริงๆ599แต่วรดายังขายยกในไลฟ์ของเราอยู่นะคะ ตัวนี้ผืนละ400 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจทักนะคะ400 บาทมีไม่กี่ผืนนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีสินค้านะคะ ไม่มีสินค้าอีกแล้วนะคะ number 9วรดาก็ให้ท่าน400 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าไม่มีนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ โอเค ลายหมีเล็กเป็นผ้าพันคอนะคะ สวยจริงๆนะคะ10นะคะ599เราให้ท่าน400 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ400 บาทนะคะ เราแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ400 บาทเหลือ3ผืนเท่านั้นนะคะ คุณแม่แนนเอาไปหลายผืนนะคะ คุณแม่แนนมาจากประเทศเยอรมนีมาซื้ออุดหนุนวรดาก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งค่ะโอเค นี่ค่ะ ม่วงนะคะ สีม่วงตัวนี้สีม่วงที่สวยงามมากสุดๆเลยนะคะวรดาก็ให้ท่าน400 บาทเหมือนกันนะคะ มีแค่4ผืนนะคะ พวกนี้นะคะ4ผืน ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ แบ่งปันสุดๆเลยนะคะ เราจะยกให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่สินค้าเรามียกไปเรื่อยๆ ท่านต้องการแบบไหนก็รับไปเลยนะคะ โอเค แล้วเราจะมาเป็นรุ่นนี้ผ้ามัดย้อมเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ มีอยู่2ผืน ตัวนี้ราคาเต็ม 4999 นะคะวรดาก็จะมายกโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะ เท่ากับผ้าลายใบไม้320 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเป็นสี่ตะกอเนื้อนิ่มมากเลยนะคะ ตัวนี้เราให้พิเศษ นะคะ สุดๆ320 บาทนะคะ สวยมากผ้าเนื้อนิ่มสี่ตะกอแน่นอนเลยนะคะ เป็นผ้ามัดย้อมนะคะ ผ้ามัดย้อมสี่ตะกอสวยงามสุดๆนะคะ ขอท่านดูท่านชมได้สินค้าเราโอเคนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกอีกผืนหนึ่งอยู่ในเนาะวรดาจะยกให้ท่านทุกผืนเลยนะคะ ท่านจะได้เห็นลายนะคะ ท่านจะได้เห็นลายของเขานะคะว่าแต่ละผืนลายแบบไหนแบบไหนนะคะ ท่านดูไปเลยนะคะ สวยนะคะ งามค่ะ อันนี้เป็นมัดย้อมสี่ตะกอเนื้อนิ่มนะคะ หอมหอมคามสกลนครวรดายกให้ท่านเพียง320 บาทสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ number อะไรเอ่ย12แล้วก็ต้อง13 อันนี้ number 13นะคะ เป็นมัดย้อมคามแท้สกลนครนะคะ มัดย้อมคามแท้สกลนครนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนไม่โกหกลูกค้าวรดาขายของด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์นะคะ ขอให้ท่านไว้ใจวรดาผ้าคามสกลนครนะคะ ค้าขายด้วยความจริงใจนะคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจนโตมีครอบครัวหมดแล้วนะคะ โอเค แล้ววรดาจะยกหมวกนี้นะคะ หมวกตัวนี้ราคา 120 แต่วรดาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องหน้าไลฟ์อยู่นะคะ ตัวนี้ใบละ 90 บาทเพิ่งมานะคะ ท่านใดสนใจนะคะนี่ค่ะ หมวกตัวนี้ไม่มีระบายนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ สวยงามนะคะ 90/1 นะคะวรดาจะยกแบบนี้ให้ท่านนะคะ 90/2 นะคะ ท่านจะได้ใบไหนนะคะ 90/3 นะคะ 90/3 นะคะ 90/4 นะคะ 90/4 นะคะ 90/5 นะคะ ท่านอยากได้ลายไหนทักมานะคะ 90/6 นะคะ 90/6 คือใบนี้นะคะ 90/7 อันนี้ออกสีขาวเยอะนะคะ แล้วแต่ท่านชอบนะคะ โอเค วรดาลดจัดโปรให้ท่านใบละ 90 บาทนะคะ แล้วมีตัวนี้เป็นระบายราคา 139 แต่วรดาให้ท่านใบละ 100 นะคะ ท่านใดสนใจทักมามีอย่างละใบ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 1 ใบที่ 2 นะคะ ท่านจะเอาใบไหนใบละ 100 บาทนะคะ เราจัดโปรแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ โอเคนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายค่ะ และวรดายังเหลือกระเป๋าใบหนึ่งเดี๋ยวจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ คืนกำไรให้ท่าน ทุนไม่ได้นะคะ ตัวนี้ทุนไม่ได้ขาดทุน แต่มีใบเดียวอยากขายออกให้หมดนะคะ ขายให้ท่านเลยนะคะ 120 บาท ทุนวรดามากระเป๋าใบนี้ 150 วรดาขายอยู่ 169 ได้กำไรนิดหน่อย แต่วรดาขาดทุนให้เลย 120 มีใบเดียวเปลี่ยนไม่ได้คืนไม่ได้นะจ๊ะ ตัวนี้วรดาพิเศษให้นะคะ พิเศษให้เลย 120 นะคะ พิเศษให้สุดๆนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจสินค้าแบบไหนทักทายมาได้นะคะ มีกิ่งพร้อมขายพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆ ไม่โกหกลูกค้าขายด้วยความจริงใจ ท่านใดพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาอยากซื้อสินค้าวรดาผ้าคามก็ดู EP นะคะ หรือท่านแม่ๆบางคนบอกว่าไม่มีแอปไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่โทรมาคุยกับวรดาเอาเบอร์โทรให้วรดาเอาที่อยู่ให้วรดาแล้วก็ท่านไปโอนเซเว่น15 บาท วรดาก็ส่งของให้เลยวรดาไม่เคยส่ง ไม่เคยเอาของตกค้างไว้จะรีบส่งให้ท่านแน่นอนเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนเข้ามาซื้อเข้ามากดไลค์กดแชร์และอุดหนุนวรดาให้ความเมตตาต่อวรดาตลอดมานะคะกับขอบพระคุณค่ะ